เอาเอาลง เอานั่งลงนั่งลงนั่งนั่งลงนั่งลง นั่งลงลูกนั่งนั่งลงนั่งลงมา นั่งลงไปเหยียดลัดขาเหยียดขาเหยียดขาออกเหยียดขาออกเหยียดขานั่งเหยียดขาออก เหยียดขาออก เอาถอดเข็มขัดออก อยู่เอออยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไร นั่งลงเหยียดขา เหยียดขานั่งลงไปนั่งลงไปว่านั่งลงไปนั่งดีๆอ่านั่งลงไป นั่งลงลูก อ่ามังนี่มังนี่ไปนู้นนู้นนู้นอ่านั่งดีๆลูกนั่งนั่ง ไอ้นุ่มมานี่ข้างหลังนี่มาข้างหลังนี่ อ่าผู้กองเลยมันมันมีผู้หญิงหรือเปล่าเออตรงหลังบอกว่าไอ้หมวกแก๊ปด้วยนะพี่พิชิตหมวกแก๊ปเนี่ยดูหมวกแก๊ปด้วยพี่ไม่ใช่เสื้อเสื้อข้างหลังพี่พิชิตอีกคนนึง ไป
ไอ้นี่เอานี่เอาตัวไปเลย เอาเอาลงไปนั่งแยกต่างหากเลย สามตัวตัวนี้ไว้ต่างหากเลย สามที่หลัง เอาไอ้ตัวนี้ไว้ต่างหาก
ไว้ดีๆ เดี๋ยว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  มาดิ แล้วไปไหนกันมาวะ
ผมไปไหว้ครูมาครับนะ
ฮะ แล้ว
ผมกำลังกลับบ้านครับตอนนี้ครับผม
อายุเท่าไหร่
ผมอายุสิบแปดครับผมเรียนภาคค่ำครับ ผมเรียนภาคค่ำครับอายุสิบแปดครับเรียนด้วยทำงานด้วยนะ นะผมเรียน